สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เมิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง
บ่ได้หั่นแต่กระเทียม
มากินเมนูกุ้งนำบ่าวพรมื้อนี้ แซ่บๆ พี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นแจ่วจ้ำเลยพี่น้อง บ่แช่มื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นตำ ต้มก็มีพี่น้อง โอ้ มีครบมื้อนี้ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวพรมื้อนี้
มันกิน
มามาพี่น้อง มามา กินนำกันหลายคนพี่น้อง ลุงจอยมากินนำ กินกันหลายคนมันจะแซ่บพี่น้อง
มามามา
ส่วนหน่อยมันแบ่งมากินเดี๋ยวนะ
เอิ้นจุกุ้ง จุกุ้งสดๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ อยากคอมเมนต์มาพี่น้อง แบบสดๆ เลยพี่น้องเนี่ย
เป็นโตเป็นโตเลย
เอิ้นจุกุ้งกับตำกุ้งพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ตำพี่น้อง ของมักพี่น้อง มามามา ความหวานนี่สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ต้องห่วง
หัวปีก็มีกับแกล้ม
นี่ แต่เขาจักหน่อยพี่น้อง ท้องท้อง พี่น้อง มาพี่น้อง มามา พี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง
มื้อนี้เน้นจุพี่น้องมื้อนี้
เอิ้นจุกุ้งมื้อนี้
เห็นแต่อยากมันอีกแล้ว
ตัวนี้ตำพี่น้อง รสแก้ววะ พี่น้องรสแก้วเด้อพี่น้อง กินหน่อย สุดยอดพี่น้อง ให้ง่วงนอนนี่ซื่นเลย
อันนี้ใช้มืออย่างเดียว
กินกุ้งก้นบ่อพี่น้องมันเหลือกุ้งลงนะ หลังจาก เขาจับแล้วพี่น้อง ก็จับมันในก้นบ่อ ตรงนี้ก็เหลือเลยพี่น้อง
คักอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย
โอ้เหงื่อแตกเลยว่ะ
เครื่องมันบ่แพงเนาะ
ได้เนาะ ได้เนาะไม่อยากแก่ข้าว
สองสาว
พี่น้อง
ถ้าอยู่แพงเหือกเขากลางเส้น
สดๆพี่น้อง
เที่ยงว่านะ
ก็กางเต็นท์นะ
แค่นี้ก็ ตี 11นี่แม่นอีหลี
มันเด้
เด็ก
เห็นก็กางยาว
พี่น้อง สดเลยพี่น้องนี่สดเอาโลด พี่น้องมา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 พี่น้อง
เงือดนะความแซ่บ กุ้งสดพี่น้อง
ผักกับผักจังซี่แหละพี่น้อง ผักเข้ากันอีหลี
มาแต่เฮ็ดงานพี่น้อง บ่าวพรหน้าแลหน้ากำหมด ตากแดด
ตอนเที่ยงพี่น้อง บ่เที่ยงหรอก บ่ายโมง 2 โมงอะ คักอยู่พี่น้อง
มันจะเหลือกินไปสิ
มันกิน 3 เดือน 4 เดือน
ตำสิบ่ขาดนะบัดนี้
ได้ที่เบิดเลย มันก็ตอนพักกันคือจับ
ตำพี่น้อง
มีทั้งตำทั้งต้มพี่น้อง มีครบเนาะ
เอาปิดกับว่าบ่เผ็ดออกมาแล้ว
เห็นไหมคะ ว่าชอบกินแต่อาหารแซ่บ
นี่พี่น้อง อยู่บ่อกุ้ง กินแต่กุ้งแล้วเห็นไหม อยู่บ่อกุ้ง
ท้องเลยพี่น้อง
เวลาเพิ่นจับเพิ่นสิกินจังซี่แหละพี่น้อง มันสิอยู่ในเรือผลบ่อ
เรามา แม่โทรมาว่ากินแต่อาหารแซ่บๆ
ซื้อกินก็คือสิบ่ไหวครับพี่น้อง มันหลายปานนี้ โลหนึ่ง 200-300 เนาะ
โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่าเมนู เพิ่งกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง เทื่อ มันถือวันหยังวันที่
หวานเลยพี่น้อง
วันอาทิตย์บ่ วันเสาร์วันอาทิตย์
หวานอยู่พี่น้อง บ่ต้องเว้าเลยความหวานพี่น้อง แบบเอาขึ้นมาจากบ่อเลยนะพี่น้อง บ่ต้องไปผ่านแม่ค้าอีกพี่น้องความหวานนี่สุดยอด
คือว่าบ่อ้วน มันบ่ได้ขาบ่เอา
บ่ได้กินอาหารกินอยู่ในรูม
เขาน่าจะครับ อยู่
เขาคือเขาหนึ่งเขาว่าเราหนึ่งเขาอยู่
แจ่วพี่น้องอยากชดอยู่พี่น้อง
เขา
เนาะ
อืม
เนาะ
กินกุ้งแน่นๆ
ต้มยาก่อนเนาะ
ต้มใจยาก มันก็
ว่าสิเฮ็ดมันกว่าก็บ่ตอรี่ว่ามันนี่สิเขาไปเฮ็ดเป็ดก็จะเอาแล้ว ฝากเที่ยงก็บ่ได้เข้า
เฮ้ยก็
คักเลยพี่น้อง
มื้ออื่นก็วันพฤหัส ก็วันศุกร์
เน้นแต่จุอย่างเดียวพี่น้องบ่าวพร นะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง